จ้ะ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีครับพี่ภูมิ
ตอนนี้ภูอยู่ที่ภูลังกาครับภูจะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามแล้วก็บรรยากาศที่หนาวเย็นมากเลยครับตอนนี้ หนาวมาก
หนาวแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อครับ นั่นน่ะสิ
มีที่กางเต็นท์ด้วย
จุดกลางเต็นท์
บ้านทะเลหมอก
ทะเลหมอก
ความสวยงามนั้นหนาว แล้วตรงนี้เป็นร้านกาแฟครับตรงนี้เป็นร้านกาแฟ
น้องอยู่นู่น ตรงนี้
ร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟนะคะ
ต้นไม้อะไรข้าวโพดจะออกเป็นแบบ
เขาเข้ามาเอามัดไปเฉยๆระวังระวังขวานระวัง นี่แล้วให้ดู ว้ายจะตกขวัญ ไม่เอาลูกเดี๋ยวตกเขา อยู่ตรงนี้พอ
ตอนนี้เรา
ตรงนู้นเป็น
เป็นที่กางเต็นท์ที่นอนส่วนดอกนี้คือดอกบัวตอง
ดอกบัวตองขวัญรถมาลูกไม่วิ่งไม่ไป
ทุ่งดอกบัว
แล้วรถมันจะขึ้นเขา
ตอง ทุ่งดอกบัวตอง
ทุ่งดอกบัวตอง ถ้านอนมาใครมีที่พักด้วยให้มานอนกลางเต็นท์ได้ ก็เราเดินลงภูเราไปดูข้างล่างไหมเดินดูข้างล่างไป
ดูข้างล่างกัน
ดูข้างล่างกันแล้วมั้ง
ระวังนะ
อุ้ย
นี่มันใช่สีอ๋อสีนี้
ตรงนู้นเขาคงไม่ให้ลงอ่ะเขาต้องพัก
สะพาน ตอนนี้เราอยู่ที่ดอกบัวตอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่วิ่งนะคะ
ของดอกอะไรอะดอกบัวตองไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ดอกบัวตอง
ไม่วิ่งนะคะไม่วิ่งนะ เดี๋ยวตกเขานะคะ อุ้ย
มันคือดอกอะไร
อะไรครับ
แม่อันนั้นเขาพาเราไป
อันนี้เป็นบันไดไปที่พักเขาลูก ทางไปที่พักเขา โอ้ ขวัญขึ้นไปแล้วขวัญลุกขึ้น <laughs> จ้ะ เจ้าไป
อ่ะ
เร็ว
ขวัญกินอะไรเนี่ย
เร็วเราไปที่ร้านกาแฟกันดีกว่าเร็ว
ที่เรา
ไม่เห็นตัวอะไรไม่รู้ที่ร้านกาแฟครูช่วยน้อง
ตัวอะไรเหรอแม่
ไม่เห็นนกด้วยนะ
มันคือนกยูง
ครูต้นนี้สวยลูก
ไหน นี่มันมีดอกด้วย
มีดอกด้วยเหรอ น้องขึ้นไปแล้วเนี่ย เร็ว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  เร็ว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  อุ๊ย <laughs> นี่ร้าน บ้านทะเลหมอก
เข้าไป
โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหครับ ขวัญจ๋าดูนี่
ช้าง ช้างน้อย
<laughs> ขึ้นไม้ใส่ นุ่นพี่วัวก็มีอ่ะดูสิ เขาผูก
นี่ มันคือควาย
ควายหรือวัว
ควาย
ดูมีขวัญ มีกรงนกแต่ไม่มีนก มีกรงนกแต่ไม่มีนกแต่นกอยู่ตรงนี้ไงภู
ใช่ อันนี้นกยูง เขามันหัก
คอหรือเปล่า
คอมันหัก
<laughs>
คอมันหักแล้วแม่เขาเลยเอามาแม่มีอันดีด้วย แม่สวยดีนะแม่นกยูง
ขวัญไม่ขึ้นสิลูก ขวัญไม่ขึ้นสิ
นกยูงสวย
น้ำยุงสวย ไปข้างใน อุ้ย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  ขวัญไม่วิ่งนะคะ ของเราได้นี่ ของเรา
ของพี่เอาร้อนเอา
เย็นค่ะเย็น โอ้โอ้ ระวังระวังระวัง หนูไปไม่ได้หนูต้องมาทางนี้เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายรูป อุ๊ยน้ำร้อน น้ำนี้ ไปไม่ได้แล้ว ไม่ขึ้นนะคะ
อะไรน่ะ
อุ้ย
เห็นภูเขาไหมที่มันเหมือนสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนั้นน่ะ
ครูอุ้มน้องหน่อย
แม่เหมือนอ่ะมันเหมือนสี่เหลี่ยมอยู่ และ
หันหน้ามาหน่อย
ลม มาดูดิ
ไปดูกระรอกน้อยสิ
เขาพูดจริง
ของจริงสิลูกมันคือข้าวโพด ข้าวโพดที่เราเห็นตอนเราขับรถมาที่ข้างทางไงลูก นี่แหละ กระรอกน้อย รังนกรังนกอยู่ข้างบน จะตกจะตก
ไหนไหม
ไปเราพี่ภูออกมาลูกไป พี่ภูครับออกมาลูก
จริงเหรอ
ผู้สงสัยอะไรครับ
โอ้โห
ข้าวโพด ของจริง ที่เราเห็น ข้างทางไงที่เราขับรถมาเห็นต้นข้าวโพดอ่ะ อันนี้คือข้างในของมัน เอา
แต่มันแห้งแล้ว
ครับคือข้าวโพดแห้งข้าวโพดที่เขาให้เอา ให้สัตว์อ่ะ
บางทีมันก็แห้งบางทีก็ไปทำป๊อปคอร์น
บอกคนละอย่างกันมั้งคนละตัวกันมั้งลูก
พ่อ เอาปากกาไป
ภูลังกาอยู่ที่ไหนคะพี่ภู
ที่นี่
อยู่ที่นี่ <laughs> ทางเส้นทางตรงไหนนะคุณพ่อ เส้นทางพะเยา
ให้ถังไปแล้ว
จังหวัดแล้วก็ จังหวัด
แพ้
น่าน <laughs> อีกทีสิ
น่าน จังหวัดน่าน
เส้นทางเป็นเส้นทางที่เราจะไป เส้นทางระหว่าง ไปพะเยากับจังหวัดน่านใช่ไหมพ่อ เส้นทางที่เราจะไประหว่างทางอะไรนะจังหวัด
พะเยากับน่าน
จังหวัดน่านไม่ใช่แพร่นะลูกนะ ขวัญเจ็ดของพี่เขานะขวัญจ๋า หม่ำไม่ได้นะคะ
เฮ้ยแม่อย่าจับมือภูสิมันหนาว
ข้าวโพด อะไรนะครับ
แม่อย่าจับมือภูมันหนาว หนาว
หนาว
เขามีส้มด้วย เขามีส้ม
ส้มไปกินส้มอีก นี่มุมตรงนี้เห็นไหม สวยไหม
ตาปูสวย
อากาศดีไหม
อากาศดีแต่หนาวเกิน
ตอนนี้หนาวแล้วใช่ไหม ลมเพราะว่าลมแรงด้วย
ใช่ กินโดยตัวหูไปเลยก็ยิ่งหนาว
หิวหรือยัง
หิวแล้ว
เราก็จะไปหาอะไรกินกันละ
โอเคเดี๋ยวคุณพ่อบอกว่าจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าวมันไก่กรอบก็ได้
ไปดีกันดีกว่า
เคไป ผู้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
หนาวหนาวอาศัยเสื้อหนาวสิ ใส่ได้ไหม
ช่วยไม่ได้
อันนั้น ถ่ายรูปถอดเสื้อ รูปถ่ายรูปไปถ่ายมาไปถ่ายรูปกันมา